ครับพี่น้องมื้อนี้เฮามาหาอยู่หากินกันนะครับเนาะนี่ก็คือผลงานนะครับ โอ้ บ่พลาดครับพี่น้องครับ
ก้อนก้อนเดียวกันนะครับ
ปฐมมีอย่างนั้นนะ
บาทเดียวบาทเดียว
บาทเดียวบาทเดียวเนี่ยคืออย่าง
วานบาทเดียวได้วัน20กว่าตัวนี่แล้วนะ
บาทเดียวเนี่ยนะ
บาทเดียวเลยบาทเดียว
ครับ ได้มาปล่อยไว้บ่
บ่ป่าผมเนาะ
ผมนี่คือธรรมชาตินะโอ้ว่ามันเอามาปล่อยไว้ไหม โอ้ต้องยอมแล้วนะครับเนาะ อันนี้บ้านบาทเดียวซึ่งครับพี่น้องครับบ้านเทือเดียวนะครับเนาะบาทเดียวหรือว่าเทือเดียว นี่ก็เป็นเส้นทางที่เขา กำลังสิไปหาอยู่หากินนะครับ พี่น้องครับ ก็ต้อง บุกป่า บุกยังไปจักหน้อยครับ พี่น้อง มื้อนี้เขาสิไปหากิน ตามลำน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้ำปิดครับ ซึ่งเขื่อนนี่เปิดน้ำมาโดนพอสมควรนะครับเนาะ หลายเดือนครับพี่น้องตั้งแต่ต้นฝนพุ่นละ ที่นี่ก็ถึงคราว ที่เขาต้องไปหาปลานะครับเนาะ ไปพี่น้องไปรุ่นน้ำกันครับ ไปรุ่นหาปลา มาอยู่มากินม่วนๆน้ำกันนะครับเนาะ บุกป่าอีกหน่อยนะพี่น้องนะ บุกป่าไปน้ำกันจักหน่อย สวัสดีครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องมื้อนี้ไปหาอยู่หากินน้ำกันนะครับเนาะ ตามเส้นทางธรรมชาติครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิไปหาปลาครับ ไปครับไป โอ้ เอาขึ้นแล้วนะพี่น้องนะ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับ มาได้ปลาอย่างเนาะมือหนึ่งนะ โอ้ บ่ธรรมดานะพี่น้อง มาหากินก็ต้องได้กินนะครับเนาะ ได้หน่อยได้หลายมาลุ้นให้กันครับพี่น้องครับ นี่เป็นปลาขาวสอยนะมือไหนครับ ได้ปลาขาวสอยนะ เขาสิปลดปลากันนะครับ นี่เป็นบังแขนะพี่น้อง บังแขแบบเด็ดครับ ในอดีตพูดแล้วเนาะพี่น้องเนาะในอดีต ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าสู่ฟังครับ บังนี่ โอ้ห้ามมาใกล้เลยได้อครับพี่น้องครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับเนาะ เวลาผ่านไป จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแหล่งหากินแล้วครับ พี่น้อง มันก็ได้ตื้นเขินนะครับเนาะ ได้ตื้นเขินแล้วครับ แต่ก็ยังท่วมหัวยื่นมืออยู่ มื้อนี้เป็นโอกาสอันดีครับ หลังจากที่ เขื่อนห้วยกุ่มนะครับเนาะ ปิดน้ำครับพี่น้อง ปิดน้ำเขื่อน ก็เป็นโอกาสของ ชาวบ้านแบบพวกเขานะครับเนาะ ต้องมาหาอยู่หากินครับพี่น้อง อ่ะ เว้าแล้วก็ปลดปลากันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง การหาอยู่หากินก็ต้องได้กินนะครับเนาะ มื้อนี้นี่ เป็นโอกาสอันดีครับพี่น้องครับ ปีละเทื่อนะครับเนาะ สำหรับไอ้ ช่วงฤดูฝนครับ ช่วงฤดูฝนแล้วก็ปลามาวางไข่นะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆ สิได้อพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ๆ นี่เป็นปลาไข่ครับเนาะ ปลามาวางไข่ ม่วนหลายครับ ม่วนหลายการหาอยู่หากินนะ
นี่ก็นี่แต่ที่เล่นเลย ไข่เบิดมาเบิ่ง ไข่เบิด เฮ็ดส้มเบิดนั้น
โอ้
แต่ว่ามันมีตัว
บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ ถือว่าบ่ธรรมดานะครับเนาะ อยากให้พี่ให้น้อง มากินลาบปลาเหมือนกันนะครับเนาะ ลาบปลาแล้วก็ ต้มครับพี่น้องครับ ต้มลาบ แซ่บๆ สู่กันกินนะครับเนาะ หัวล้าน หัวล้าน ครับพี่น้อง มาเด้อ มาหาปลานำกันครับ วังแข้นี่ก็สิลึกล่ะครับพี่น้องครับ ลึกประมาณบริเวณที่ผมยืนอยู่นี่ก็บางจุดก็ท่วมหัวยื่นมือพู้นล่ะครับพี่น้อง ประมาณ 2 เมตรครึ่งถึง 3 เมตรนะครับเนาะ อู้ หม่องนี่มันลึกอีหลีครับพี่น้องครับ บริเวณวังแข้นี่ จุดนี้ลึกที่สุดนะครับเนาะ ผมว่าประมาณ 3 เมตรครับ แต่ว่ามันสิมีหินพอให้เฮาได้ยั่งอยู่เป็นบางจุดครับพี่น้องครับ นั่นคือโตซ่อยนะครับเนาะ ถือว่าปราบเซียนอยู่ครับหม่องน่ะ เพราะว่ามันลึกอีหลี แต่ว่าปลาก็มักไปอยู่ครับพี่น้องครับ นี่คือเสน่ห์ของการหาปลานะครับเนาะ ผมว่ามันม่วนแบบบอกบ่ถูกคือกันครับพี่น้องครับ มีโอกาสนี่ก็คือต้องชวนหมู่มาหาเนาะครับเนาะ แต่ว่าลึกขนาดนี้ก็ต้องมีหมู่มีพวกล่ะครับพี่น้อง ถ้าจั่งซั้นก็บ่เป็นการดีปานใดครับ
เดี๋ยวก็ตัดออกเอา
จอบบอดเนี่ย
แค่บ่แตกคักเด้เนาะ
จอบบอดเนี่ยนะ เดี๋ยว โอ้ย ครับหากินม้วนๆน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อไหนครับโอ้หมันนะพี่น้องเด้อ มา มาปวดปลาซอยนะครับ มื้อนี้ต้องบอกว่าหมันครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังนะครับเนาะ โอ้บ่ผิดหวังนะพี่น้องเด้อ สิผิดหวังได้จังไดนะครับเนาะ มากินลาบปลา แซ่บๆน้ำกันนะพี่น้องสิลาบปลาสู้กินครับมื้อนะครับ นี่เป็นปลาขาวอีไทยนะครับเนาะ ปลาขาวอีไทยแน่ปลา อีแป้งนะครับพี่น้อง นะครับมีปลาสร้อยครับ ถือมาน้ำกันครับ ครับพี่น้องมื้อนี้เฮามาหาอยู่หากินน้ำกันนะครับเนาะนี่ก็คือผลงานนะครับ โอ้ บ่พลาดครับพี่น้องครับ น้ำปิดนี่เฮาต้อง บ่ให้เสียโอกาสนะครับเนาะ มื้อนี้บ่ให้เสียโอกาส ครับพี่น้องส่วนนี้ก็เป็นหน่อไม้ขายได้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้นี่บ่อึดอยู่อึดกินครับพี่น้องครับเลาะตามลำน้ำเลยเนาะครับเนาะ ผู้ใดมันหาปลาก็ลงมาหาปลานำกันครับพี่น้องครับ ผู้ใด มักหน่อไม้หน่อมีก็โอ้พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเด้อ พลาดบ่ได้คือไอเดดเนาะพานป่าของเฮาเป็นจังไดมื้อไหนเดด อุทมมีหยังไงนะ
บาทเดียวบาทเดียว
บาทเดียวบาทเดียวนี่คือหยัง
วานบาทเดียวได้มัน20กว่าตัวนี่แล้วนะ
บาทเดียวเนี่ยนะ
บาทเดียวเลยบาทเดียว
ครับ ได้มาปล่อยไว้บ่
บ่ป่าผมเนาะ
ผมนี่คือธรรมชาตินะโอ้ว่ามันออกมาปล่อยไว้ไหม โอ้ต้องยอมแล้วนะครับเนาะ อันนี้บ้านบาทเดียวซึ่งครับพี่น้องครับบ้านเทือเดียวนะครับเนาะบาทเดียวหรือว่าเทือเดียว ไอเดด คนหมานประจำหมู่บ้านครับพี่น้องครับ ต้องยอมแล้วนะครับเนาะแบบนี้ต้องยอมครับ โอ้ม่วนไว้เด็ด
มวนมวนครับมวน
การหาอยู่หากินเนาะ
การหาอยู่หากิน
คือว่ายังไงน้ำปิดนี่พลาดบ่
บ่พลาดแต่แท้น้ำปิดมาเลย <laughs> บ่พลาดสักเทื่อเลยน้ำปิดแล้ว
คือบ่พลาดจักเทื่อ ครับโอ้ครับพี่น้องครับ โอ้พลาดบ่ได้กันแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเอาสั้นได้เด็ดได้มันๆม่วนๆครับโทษๆเฮ็ดจังได๋กินก่อนน่ะปลาเนาะน่ะ
ครับครับ โอ้ยเอาไปเฮ็ดส้ม
เฮ็ดส้ม
เฮ็ดส้มแน่ตากแดดแน่ซั่นละ
บ่เท่านั้น
เบิดเท่านั้น
เออครับครับเนาะ มันๆได้เด็ดเด้อ
ครับครับ
โอ้เทิงม่วนเทิงหมานเนาะครับแต่ละคนนี่ก็ได้ สิให้พลาดได้จั่งใดเนาะครับพี่น้องครับ โดนๆมีเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ การหาปลาแบบน้ำเขื่อนปิดว่าซั่นได้ไหมครับพี่น้องครับ ม่วนหลายครับพี่น้องพลาดบ่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับเนาะ ครับเอเดตสำหรับการหาอยู่หากินมื้อนี้ก็บ่ผิดหวังนะครับเนาะ
บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง
ประมาณจักโลก็ได้
ประมาณ5 โลครับ
ประมาณ5โลโอ้ สำหรับหากินใช้เวลาเท่าใด
ประมาณชั่วโมงกว่านี่แหละครับ
มื้อนี้ ชั่วโมงกว่าโอ้คุ้มนะครับเนาะสำหรับไอเดตของเฮานี่
ครับ
บ่แม่นของข่อยครับพี่น้องครับ เรานี่หมานซุอย่างเอาโลด บ่ว่าเป็นเห็ดหาวต่างๆนานา ปลานี่แห้งคล่อง
ปลาแห้งคล่องอะไรเขาอยู่กับน้ำผม
ครับเนาะโอ้
ปลามาตลอด
แม่นบ่
เนี่ย
บ่ง่ายๆลูกแม่น้ำเนาะ
ลูกแม่น้ำ
ลูกแม่น้ำโอ้ครับครับครับ
ปลางามงามเท่าไหร่ดีมัน
นี่คือบรรยากาศการหาอยู่หากินนะพี่น้องเด้อ
<laughs> นี่ของเจ้า
บรรยากาศการหาอยู่หากินครับ
หลายอยู่แต่น้อย
บรรยากาศการหาอยู่หากินได้สุคนครับพี่น้องครับเบิ่งนะ บ่ผิดหวังนะครับเนาะนี่ก็ ว่าง่ายๆก็บ่แม่นของคอยครับแพ้ไปน้ำนะครับเนาะ ทำแหละแพ้ไปน้ำ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องสำหรับการหาอยู่หากินนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้อง